ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะ วันนี้นะคะเนยจะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรเนาะ ดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ย้ำที่มีคู่แล้วเนาะ ตั้งแต่วันที่1นะคะ มกราคมถึงวันที่31มกราคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นเนาะ อย่าให้ดวงกำหนดชะตาชีวิตคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนะ อะไรฟังแล้วจิตตกหรืออะไรฟังแล้วไม่ใช่เรื่องของคุณ ทิ้งมันไว้ ไพ่นะคะ เปิด2ฝั่งฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ อาจจะสลับกันได้นะ เพราะเราอ่าน energy โดยรวมนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่นะคะ สถานการณ์ของคุณ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันชัดเจนแล้ว ชัดเจนในความรู้สึกแล้วนะคะว่ามันมีคนคนหนึ่งอะรับฟังคนอื่นมากเกินไป แล้วมันทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณสองคนอะ มันบานปลายแล้วก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันไม่มีการเปิดใจพูดคุยกัน มันเหมือนกับว่าคุณยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงๆอะมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ว่าที่คุณได้ยินได้ฟังมามันเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปคิดไป คิดเอาเองว่าสถานการณ์มันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วอะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Healing นะคะ ขึ้นมาเป็น reverse นะคะ แสดงว่า มันยังไม่มีการปรับความเข้าใจกัน หรือว่ายังไม่มีการสื่อสารกันเนาะ อาจจะเป็นการทะเลาะกันแบบสงครามเงียบก็ได้นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณหรือว่าเขาอะกำลังโกรธอยู่นะคะ ยังแบบ ยังมีเรื่องแบบบาดหมางกันอยู่เนาะโอเค มันดูเหมือนกับว่าสถานการณ์นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ และความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้เรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แย่ ไม่ได้ร้ายอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังไม่คิดที่จะหยุดที่ตรงนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่คุณคิดว่ามันสามารถมีอะไรที่แบบไปต่อได้เรื่อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นที่ว่า กรณีที่2นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าก็สามารถแบบ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่ก็สามารถไปต่อกับคนอื่นได้เนาะ ยังไม่ได้จริงจังอะไรกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้จริงจังมากขนาดนั้น ไปต่อก็ได้หยุดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ โอเค แล้วดูเหมือนกับว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ จะมีการทำอะไรลับหลังนะ ในเรื่องของเงินทอง แล้วก็ในเรื่องของเดวิลนะคะ อาจจะแบบมีการทำแบบ ค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างอะที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะไม่รู้นะว่าเขาแอบเอาเงินหรือว่าแอบเอาอะไรเนี่ยไปใช้ ในสิ่งที่ทำลับหลังคุณ คุณไม่รู้ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้นะคะ มันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ โอเค ถ้าในเรื่องที่เป็นปกติเคสหนึ่งนะคะ ก็คือเอาไป support ครอบครัวของเขาที่แบบภรรยาหรือว่าลูกที่เขาแอบหลบซ่อนไว้ หรือในอีกเคสหนึ่ง นะคะ เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมากนะคะ ในอีกเคสหนึ่งนะคะ อาจจะหมายถึงการเอาเงินไปใช้ แล้วเขาก็กลัวว่าจะโดนคุณว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาเอาเงินไปทำอะไร นะ เขาจะต้องแอบไปใช้นะคะ อันนี้มี2เคส2กรณีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องคิดมากนะคะ โอเค แล้วในส่วนของในอนาคตนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันก็จะมี คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่จริงๆหรือเปล่านะ มันจะมีการแบบแสดงออกตัวตนที่มันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วเขาเป็นคนยังไง แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่เมื่อมาถึงเวลาถึงจุดๆหนึ่งแล้วอะค่ะ คุณจะได้รู้ว่าไลฟ์สไตล์จริงของเขาเป็นยังไง แล้วก็ การที่ เขาเลือกที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วในช่วงเวลา เนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณมีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะเป็นความสุขหนึ่ง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันอาจจะเร็ว มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันอาจจะมีการขอแต่งงาน หรือว่าขอพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าขอไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่ Nine of Wands ขึ้นมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเร็ว มันอาจจะหมายความว่าคุณกับเขาอาจจะเพิ่งเจอกัน แล้วก็เพิ่งอยู่ในความสัมพันธ์กัน บางคนอาจจะยังไม่มีสถานะเนาะ หรือไม่ก็บางคนนะคะ อีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือว่ามีความผูกพันทางร่างกายมากกว่าสถานะ มีความผูกพันทางร่างกายและความรู้สึกมากกว่าสถานะนะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าเนาะ เราขอเช็คสถานะความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เข้ามาดูนะว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณกับคนของคุณเป็นแบบไหน โอเคนะคะ Six of Pentacles นะคะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ สถานะความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูเป็นแบบไหนกันคะ Eight of Pentacles นะคะ King of Wands แล้วก็ Six of Swords Reverse โอเคนะคะ สถานการณ์ของพวกคุณนะ ความรักของพวกคุณในตอนนี้นะคะ เป็นความรักที่ เท่าเทียมกัน ก็คืออาจจะเป็น Friend with Benefit หรือว่าเป็นความรักที่แบบ ที่ต้องการความมั่นคงอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะ หรืออีกเคสหนึ่งนะคะเป็นความรักที่ต้องการความมั่นคงเป็นความรักที่แบบ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะแต่งงานมีลูกกับคนคนนี้เนาะเป็นความรักที่มั่นคงและอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นความรักที่ เป็นแฟนเก่าไม่สามารถ move on ไปได้เป็นความรักที่แบบ ไม่มีสถานะแต่ไปไหนต่อไม่ได้แล้วไปกันต่อไม่ได้หรือว่าอาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่า มันไปต่อไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้เนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์แบบกฎหมายสามีภรรยา แบบจดทะเบียนสมรสกันแล้วแต่ว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเพราะว่ามี3ถ้วยเข้ามาด้วย มีความสัมพันธ์3ถ้วยเข้ามาด้วยแล้วก็ justice เข้ามาด้วยนะคะหมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ความสัมพันธ์ซ้อนที่ตัดสินไม่ได้ที่เดินออกมาไม่ได้ที่ถูกผูกติดอยู่ไปไหนไม่ได้ โอเคเนาะ เป็นความสัมพันธ์ซ้อนซะส่วนใหญ่นะคะหน้าไพ่มันถึงออกมาเป็นแบบนี้เนาะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอไปต่อนะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่นะคะอยากจะบอกว่า ไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician ตัวนี้เป็น Nine of Wands นะคะแล้วก็ Three of Wands คือตอนนี้ในเวลานี้นะคะจัดการตัวเองจัดการความรู้สึกตัวเองถามใจตัวเองให้แน่ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่าใช่แบบสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็มีบุคคลมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันไม่ใช่แค่ตัวคุณและตัวเขามันอาจจะมีตัวคุณตัวเขาคนของเขาลูกของเขาครอบครัวของเขาพ่อแม่ของเขาพ่อแม่ของคุณคนของคุณสังคมของคุณสังคมของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เมื่อความรักอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้วอะมันเป็นความรู้สึกความผูกพันที่คุณจะต้องถามใจตัวเองให้ดีว่าคุณต้องการมันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าไม่ว่าคุณตัดสินใจยังไงนะคะผลที่ออกมานะมันจะเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวคุณมหาศาลเนาะ ในที่นี้ในจุดนี้นะคะไพ่ Magician ออกมาบอกว่าให้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีบริหารทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีถ้าเกิดคุณคิดว่าความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบ มันไม่เดือดร้อนใครมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนในเรื่องของทั้งความรู้สึกการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นเรื่องของคุณสองคนระหว่างคุณกับเขาคู่กรณีของคุณน่ะ ถ้าคุณคิดว่าทุกคนโอเคตัดสินใจแล้วก็ยอมรับในจุดที่ทุกคนเป็นได้ไม่ใช่แค่ คุณยอมรับของคุณได้คุณยอมรับเขาได้แต่ค่ะตัวเขาก็ยอมรับคุณได้แต่ว่าคนของเขาไม่สามารถที่จะรับคุณได้แบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตัดสินใจดีๆกรณีที่มีคนมากกว่า2คนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะมันอาจจะต้องแบบ ความลงตัวมันอาจจะต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องประนีประนอมกันเนาะมันไม่มีใครได้อะไรที่ตัวเองต้องการ 100% นะในจุดนี้นะคะเพราะว่ามันต้องหารเฉลี่ยไปเท่าๆกันเนาะสำหรับคนบางคนนะ บางสิ่งบางอย่างนะคะอุปสรรคที่มันอยู่ตรงข้างหน้า คุณแบบ มันอาจจะทำให้คุณกลับเข้ามา มองความเป็นจริงมากขึ้นนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความรักที่มันเป็นอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าและมันใช่ตัวตนจริงๆของคุณหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณมีความสุขแล้วคุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้โอเคค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะทำยังไงกับมันก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะความสัมพันธ์นี้นะสิ่งที่เบื้องบนบอกมานะคะว่ามันเป็น Two of Wands Reverse ก็คือ ทำทุกอย่างทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลถึงอนาคตว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป เพราะดูแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคต่างคนต่างแบบ ต่างยอมรับในจุดนี้ได้อะ มันมีความสัมพันธ์ที่ให้แบบให้และได้รับแบบเท่าเทียมกันถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองยังไงก็ช่างเถอะแต่พวกคุณสบายใจที่จะอยู่ในจุดเนี้ยนะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ได้ค่ะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้แบบไม่คาดหวังอะไรนะไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นของเราหรือว่าไม่คาดหวังว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าคนบางคนเพิ่งรู้จักกันนะยังหรือว่ายังอาจจะรู้จักกันไม่ดีพอ นะคะ โอเคเนาะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยได้นะด้วยหัวใจของตัวคุณเองโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาแลกเปลี่ยน energy กันเนาะขอบคุณค่ะแล้วก็ ใครนะคะอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะระบายอะไรสามารถคอมเมนต์แล้วก็ระบายมาได้เลยนะคะแนนยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะผ่านเส้นทางของชีวิตเส้นทางของความรักมาไม่เหมือนกันแล้วทุกคนเกิดมาทำอะไรต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดไปไม่ได้นะคะแนนไม่ตัดสินเนาะว่าอะไรดีไม่ดีอะไรควรไม่ควรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันคือบทเรียนสำหรับทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์นะคะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะดีแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะก็แนนยินดีนะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้จะช่วยคนอื่นได้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแชร์มันเนาะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ